ความเจริญ
สวัสดีค่ะ
ที่ปรารถนา
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ
เรื่องเป็นเทวดาที่มีความสุขเกิดเป็นคนก็ขอให้มี
วันนี้ ยายดาจะพาทุกคนมาที่
สุดท้ายถึงพระนิพพาน
วัดพระธาตุ
นิพพานังปัจจโย
หมื่นหิน
นิพพานนั้นเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานนั้นยอดเยี่ยมที่สุด
ของ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะเพื่อนๆยายดามาถึงหน้าวัด
หลวงปู่ได้บอก การให้ปรารถนาอะไรนั้นเป็นสิ่งที่เป็นพระศาสนา
ทุกคนตามยายดาเข้ามาภายในวัดเลยค่ะ
พวกเราที่ เป็นลักษณะของการสร้างพระธาตุเจดีย์ที่ทับ
นี่นะคะเพื่อนๆ
ตัวพญานาคเอาไว้นั่นคือรูปเคารพ
ยายดาจะพาทุกคนเข้ามาภายในวัดนะคะ
ก็คือรูปเคารพที่เป็น กายทิพย์ที่เข้าพิทักษ์รักษาองค์พระธาตุเจดีย์เอาไว้คู่กับปู่เวสสุวรรณองค์ดำมาตั้งแต่แรกนะครับองค์ปู่ท่านได้
องค์พระธาตุจะเป็นสีขาว
เชิญมานะครับเพื่อให้อยู่ดูแลคู่พระศาสนาสืบต่อไปนะครับ
ดูค่ะทุกคน
ปฐมเหตุในการสร้างปู่เพชรดำนาคราชนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับเพราะเป็นลักษณะขององค์พระธาตุนี้ทับนาคดำเอาไว้นะครับ ก็เพราะว่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับองค์หลวงปู่ท่านได้นิมิตหมายพิเศษขึ้นมานะครับช่วงกลางดึก
ดูนะคะทุกคน
นะครับ องค์หลวงปู่ท่านได้นิมิตว่า
ท้องฟ้าสวยงามมีก้อนเมฆ
นาคดำที่เคย
สีขาว
คุยกันเนี่ยบอกให้มาเฝ้าองค์พระธาตุ
เหมือนปุยฝ้าย รับกับองค์พระธาตุ
กับโดนนาคเจ้าถิ่นพาหนีเที่ยวเล่น
ซึ่งมีสีขาว
นะครับแล้วก็ไม่มีแววจะกลับมาอยู่คู่กับองค์พระธาตุ
บริสุทธิ์สวยงาม
นะครับก็ได้ทำการต่อรองอะไรต่างๆนานาเป็นข้อตกลง
นี่ค่ะเพื่อนๆดู
ส่วนตัวของหลวงปู่ที่ท่านก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับ สุดท้ายแล้วบท
ยายดาก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
ข้อสรุปต่างๆนั้นนะครับ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าให้สร้างรูปเคารพองค์ปู่เพชรดำนาคราชนี้เอาไว้นะครับซึ่งนี่คือข้อสรุปบทตกลงว่าสร้างเขารูปเคารพไว้แล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้แนะนำนะครับก็ขอพรในเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วก็เรื่องของการค้าขายนะครับก็จะเป็น
วันนี้เป็นวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะคะ ยายดามา ที่วัด พระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะประดับประดาไปด้วยโคมไฟ ที่อยู่ข้างๆพระธาตุนะคะเพื่อนๆ
ว่าองค์หลวงปู่ท่านได้อัญเชิญมาเพื่อให้เฝ้าพระธาตุนะครับก็จะไม่เหมือนกับรูปลักษณ์หรือรูปเคารพที่อื่นๆเลยนะครับเพราะว่า จะเรียกได้ว่าสองสิ่งนี้มีจิตวิญญาณนับว่าได้ นะครับเพราะว่าหลายท่านก็ขอพรแล้วเกิดสำเร็จมานักต่อนักแล้วนะครับอันนี้เป็น ในเรื่องของ บุญวาสนาแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของบุญวาสนาที่ช่วยหนุนส่งกันนะครับ วัตถุมงคลที่อยู่ในเต็นท์โดมขององค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ กำไลหินหยกนะครับก็มีให้บูชากำไลข้างหน้าใกล้ๆกับประตูโขงนะครับอยู่ตรงตู้ATMกรุงไทยนะครับท่านเดินตรงไปเลยนะครับท่านจะเห็นคนยืนอยู่เป็นแถวนะครับ ตรงหน้าศาลานะครับ
จุดนี้คือ องค์ปู่เพชรดำนาคราชนะคะทุกคน
รับเฉพาะเงินสดนะครับรับเฉพาะเงินสดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องทำบัญชีอย่างละเอียดนะครับ
เป็นองค์ปู่ที่เฝ้าอยู่ที่พระธาตุหมื่นหิน
ไม่รับโอนไม่รับสแกนนะครับหรือว่าท่านใดที่หนักใจนะครับไม่รู้จะหาเงินสดที่ไหนนะครับทางวัดมีตู้ ATM
จุดนี้จะขอพรของาน ขอโชคขอลาภได้นะคะเพื่อนๆสาธุ
นะครับที่ ทางธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคาร
จุดนี้จะมีปู่ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆ ทุกคน ตามยายดาขึ้นไปบนพระธาตุ นะคะ ตามมาค่ะ ไม่ให้ไปแหละถ่ายรูปเฉยๆ ดูทุกคน ยายดาขึ้นมาตรงบริเวณ ฐานพระธาตุนะ อนุโมทนาสาธุ อันนี้คือชั้นแรกนะคะทุกคนก็จะมีหลวงพ่อ คอย พรมน้ำมนต์ให้ ญาติโยมที่มาทำบุญ ในวัด นะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือ ชั้น แรก ชั้นที่หนึ่งของ พระธาตุนะคะ